สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงองค์ความรู้นะคะ ที่เราได้มาจากความฝัน มัน มันเป็นกึ่งๆความฝันนะคะ มันเป็นเสียงกระซิบเบาๆนะคะ เอ่อ เป็นคำๆนะคะ แล้วทำให้เราสะดุ้งตื่นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง เอ่อ องค์ความรู้ คำว่าคัมภีร์แห่งทอชนะคะ หรือคัมภีร์มรกตนะคะ เป็น เอ่อ องค์ความรู้ สมัยโบราณนะคะ ของชาวอียิปต์นะคะ ซึ่ง เอ่อ องค์ความรู้เนี้ยจะให้ความรู้เกี่ยวกับ เอ่อ ปัญญาญาณนะคะ การรู้แจ้งนะคะ ความลับจักรวาล นะคะ การรู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็การตื่นรู้นะคะ แล้วก็จะรวมไปถึงการ เอ่อ เคลียร์จักระ จักระตั้งทั้งเจ็ด ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่จักระแรก จักระที่หนึ่ง รากฐานจนถึงจักระที่เจ็ด มงกุฎนะคะ เอ่อ มีทั้งหมด สิบสอง แผ่นนะคะ ถ้า เพื่อนๆที่สนใจในการพัฒนาด้านจิตวิญญาณหรือนะคะ เอามา adapt ใช้กับการนั่งสมาธิสำหรับคนที่ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ ของ ของชาวอียิปต์ก็จะคล้ายๆกับของศาสนาพุทธเราอะค่ะนะคะ เอ่อ เป็นพระธรรมคำสอนก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ลองเอามา adapt ใช้ดูนะคะ ของเรา adapt ใช้ เอ่อ ในหลายด้านเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลียร์จักระนะคะ ทำให้เราเข้าสมาธิได้ง่ายนะคะ แล้วก็เรื่องของการตื่นรู้ทำให้เราแบบหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นะคะ แต่ว่าทั้ง สิบสอง แผ่นเรายัง เอ่อ ศึกษาข้อมูลยังไม่ครบทุกแผ่นนะคะ หลังจากที่เราได้รับการสื่อสาร นะคะ จาก เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนะคะ เป็นเสียงคำว่าคัมภีร์แห่งทอชอะค่ะ คัมภีร์มรกต เอาพูดคำว่าคัมภีร์แห่งทอชนะคะ เราก็เลยไป search ใน YouTube นะคะ ก็ ทยอย เอ่อ เข้าไปดูนะคะ แต่ว่าเนื้อหามันเยอะ แต่ละแผ่นก็แบบปาเข้าไปแบบเป็นชั่วโมงแล้วอะค่ะ ฉะนั้นเราเลยยังศึกษาได้ไม่ครบทั้ง สิบสอง แผ่นนะคะ แต่ว่า เอ่อ เราใช้วิธีทางลัดก็คือ เอ่อ ดู เอ่อ หัวข้อของแต่ละแผ่นนะคะว่า เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วเราต้องการเอาเนื้อหาตรงนั้นน่ะมาใช้ประโยชน์ในการทำสมาธิของเรา ในการยกระดับจิตวิญญาณของเรานะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างได้ผลเลยนะ ทำให้เราเข้าสมาธิได้ค่อนข้างลึกเลยแหละนะคะ เอามา adapt กันกับศาสนาพุทธของเรา ลองดูนะคะ มันมีประโยชน์มากจริงๆ ส่วนของเราก็ การเรียนรู้ก็ไม่มีที่สิ้นสุด